มารับกูด้วยสิกูอยู่ข้างหลังมึง
อยู่ไหนอะ มามามาเข้ามา เฮ้ย ขับ ไงวะ
Help me help me help me มึงขับที่อะไรกูไม่นั่งแล้ว
ไม่ปรับกล้องไม่ปรับกล้องไม่เป็น
มันต้องหมุนเหมือนรถถังอ่ะ
มามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา คนละคันเธอคนละคัน
เออ
คนละคัน
ฮะ แล้วกูนั่งใครอ่ะ
คนละคัน คนละใครไม่รู้แต่คนละคัน มาพี่เสือมาพี่เสือ
ไหนโดม
ผมกำลังไปรับ
มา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 
เฮ้ย
สวยสวย
เกิดไปแล้วเกิดไปแล้ว
วู้ วู้
มีกำลังโดนยึด
กูเบียดด้วยเลย
เดี๋ยวกูบินไป support เดี๋ยวกูบินไป support ในตีให้
โอ้
กูบินไป support ให้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยออกหมดแล้ว
โดมพี่มาแล้ววู้ฮู้
ไปซิ่งไปเลยโคตรวิ่งโคตร้ซิ่งโคตรแสน
วู
ตายสามอยู่
ยกครัวเลย
ไอ้ยังยกครัวเลย
กลัวเลย
ทัวร์คุณต่อย
โคตรเหี้ยเลยเมื่อกี้
พี่เสือพี่
ว่า
เฮ้ย
ตาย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 
มานี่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 เข้ามานี่เข้ามานี่
ไหนใครมารับกู
ไปหน่อย
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแสนเลยมา
ไปเลยน้องไปเลย
อย่าเพิ่งกูขึ้นก่อน ไปเลย
ไหนไป
จอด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 
ไปด้วยเหรอไปด้วยเหรอ
จอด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 
ข้างหน้าข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน
Can you tell me nothing?
Let's go
ข้างหน้ามีรถข้างหน้ามีรถ
ยิงมัน
โอ้ยเหี้ยแม่ไข่ปลาพิษไว้สัตว์ ไอ้เหี้ยเฮ้ยเป็นอะไรกันเนี่ย
เลิกขับตลอดชีวิต
กู ลงรถปุ๊บไอ้เหี้ยพวกมึงระเบิดกันเลย
ตาย
เลิกขับตลอดชีวิตพี่
เหี้ย
พี่เสือมีอีกคันหนึ่งพี่ มาเกิดคันนี้วะ
เอาดิเกิดมาโดมเดี๋ยวพี่ขึ้น
มา มานี่
ไหนวะเกิดยังอ่ะ
ที่ไหนวะ
กูเกิดแล้วไอ้เหี้ย
ไปเถอะ
ก็มาดิ Care about can tell me not that โดมข้างหน้าโดมข้างหน้า
เลิกขับตลอดชีวิต
กู
ก็ไม่บอกเอาเยอะๆอ่ะ
สวยทำดีมาก
มีคนตาย
เข้าสีแล้วเข้าสีแล้วเข้าสีแล้ว ไหนปาระเบิดมาสีเรื่อยๆมา ลุงกันปาระเบิด
เฮ้ยว่าไอ้มันปาระเบิดควันว่ากูกำลังยิงไอ้ที่ sniper อยู่เลย
อ๋อผมเองแหละ
ไอ้เหี้ยกูก็กำลังจะยิงมันตายอยู่
ไหนอย่ามาตายไหนมารอตรงนี้มารอ พี่ กดแซดนอนกดแซดนอน
ไอ้เหี้ยเอากาบแบบปลาให้กูแบบว่ามองไม่เห็น
ปาไปเรื่อยๆนายปาไปเรื่อย
เรามองไม่เห็นมันก็มองไม่เห็นพี่
คือ มันมองไม่เห็นอะโดมแต่มันยึดซีไปแล้ว
ๆนายระเบิดมา
ผม support อยู่ข้างล่างอยู่
ว่ากูยึด <laughs> เอง
เฮ้ยมันมีคนมาหากูเหี้ย
เฮ้ยทำไมไม่เจอตี้พี่วะ
อยู่คนละฝั่งแล้ว
นั่นนะ ไม่เจอจริงนะ
เฮ้ยเอยึดเอยึดเอยึดโอ้โห ไอ้
เอาสควอตนั่นน่ะ
แป๊บนึงพี่ขับเครื่องบินอ่ะ
ไม่ได้วะเสือกูชื่อโยนเลยพา
มึงหยุดเปียวดิ บินต่ำมากตัน
ตีลังกาทำเหี้ยอะไรเหรอ
ไปฟังไอ้นี่เดี๋ยวกูเวลาไป
มันยึดเลยไอ้เหี้ย
ซ้อมต่อยมวยดีกว่าไอ้เหี้ย
กูเวลาไปฟังเดอะโกสยังดีๆกว่าอีก
กัน ยังกู
ไปบีเลยพี่
ตอนนี้กูไปต่อยมวยดีกว่าระวังยังกูเหี้ย
วิ่งไปบีมันเลย
ไปกันยังกูต่อยมือดีกว่าไอ้เหี้ย โดมพี่กำลังจะเอาตอร์ปิโดไปให้
หมายความว่าไง
Halfway there, we have the Alpha.
มันอยู่ข้างในนี้แหละพี่ตัวที่แทงผมอะ ระวังนะ
ใช่เหรอ
มันบั่นไส้กูมีอีโต้
ตายแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ย
We have lost objective Butter.
ถังตายแล้ว
มันมาอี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 
ผมกำลังวิ่งกลับไป
สวยโดมสวย อีก4 แต้ม
กูไม่ให้มึงยึดหรอกไอ้เหี้ย
4 แต้ม
We are losing.
3
อ้าว หนึ่งหนึ่ง
1โอ้
ไอ้เหี้ยออกเลย กูออกเลยไอ้พวกนุ
เฮ้ย กากว่ะ กาก นูบ
หรอ
เราสำเนียงเขาก่อน
พี่เสือมาเกิดเป็น heavy tank กับผมมา
กูอยู่ใน heavy tank กับมึงแล้วแต่ทำไมกูอยู่ในตูดวะ นั่นนะกด F 4
เราโดนทำลายช่วยกันซ่อมเร็ว
พี่ซ่อมจากภายในไม่ได้เกม
มันเหมือนไฟเอ็มอะไรที่ต้องลงรถไปซ่อมแล้วมันก็จะขึ้น กากบาทที่กำลังยิง
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ลงไปช่วยซ่อม โอ้ย
heavy tank กระจอก
รถถัง
เดี๋ยวผมมาแล้วพี่
เฮ้ยโดน
เอาเลือดไป สหดุชิยาชาวซาชิจง วิ่งเลย
ซ้ายซ้ายมีขวา